iPhone X หมดบอดช่วงเทื่องก็มันตกมาลายมันมาขาด
ส สวัสดีครับ อ่า มาดูตะกั่วนะครับ ตะกั่วที่
นี่นะ
อ่า ใช้สำหรับนะครับ สำหรับงานที่ใช้ในขั้วแบตอย่างเดียวนะครับ อย่างเดียวเลยนะครับ อ่า ซึ่งมันมีราคาค่อนข้างสูงนะครับ
เอ้ย ใส่กระเป๋าใบใหญ่มึงใส่ของกินในร้านได้เลย
ก็เราก็สามารถใช้ในงาน
ปีใหม่มันก็จะได้ซื้อกลับหน่อยก็
เอ่อ บัตรจีขั้วแบตอย่างเดียวนะครับ Oppo vivo huawei ทุกอย่างนะครับที่เป็นย้ายขั้วในการย้ายขั้วนะครับสำหรับ
อี้กระเป๋า หน่อยใส่ของกินเลย
iPhone หรือว่า huawei นะครับ
โคตรนะ
แน่นอนนะครับก่อนที่เราจะทำการ spark แบตนะครับ spark แบตลงไปนะครับ spark หรือ spot แบตลงไปนะครับ เราจะต้อง ใช้ตะกั่ว ตะกั่วนะครับ มันมีคุณสมบัติ อย่างไรนะครับ มันถึงได้แพงนะครับ ตะกั่วตรงนี้นะครับ มันจะผสมเนื้อเงินนะครับ ค่อนข้างเยอะนะครับ ผมทำการได้สั่งมานะครับ ผมขายอยู่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับ
จับหนังคือ คือกับของอีพอเลย
ตัวนี้นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับ
ประมาณ
เราจะใช้ในงานแบบไหนนะครับ ก็
ของแท้แพง
ใช้สำหรับเชื่อมขั้วแบตตรงนี้โดยตรงนะครับ
ใหญ่เป็นแสน
เป็นงานตรงนี้โดยตรงเลยนะครับ อย่าเอาไปใช้อย่างอื่นนะครับ ใช้อย่างอื่นก็ได้นะ แต่ว่ามันแพงนะครับ เราไว้ใช้งานสำหรับงานนี้โดยตรงนะครับ อ่า นี่คือเปรียบเทียบนะครับ เปรียบเทียบกับตะกั่วที่มันเป็นตะกั่วที่เราใช้นะครับ ก็เป็นตะกั่วเล็กนะครับ อันนี้มันจะมีเนื้อเงินเยอะกว่านะครับ เห็นไหมครับ แน่นอนนะครับ เนื้อเงินนะครับ มันจะเหนี่ยวนำนะครับ ในส่วนของกระแสไฟฟ้าได้ดีกว่านะครับ ได้ดีกว่าตะกั่ว อ่า หลายเท่าอยู่นะครับ ก็เวลาบัตรจีออกนะครับ เวลาใช้งานนะครับ เวลาบัตรจีออก เราก็จะในการบัตรจีนะครับ เราจะใส่ตะกั่วตรงนี้ตรงตอนไหนนะครับ เวลาเราเอาตะกั่วนี้มาใส่มันจะไม่ค่อยอยากจะติดนะฮะ ตะกั่วนี้มันจะติดดีกว่านะครับ ตะกั่วที่ผมนำมานะครับ ผมทำการเทสไปแล้วนะครับ หลายเครื่องไปแล้วนะฮะ เพราะว่ารุ่นใหม่ๆในส่วนของ iPhone นะครับ เราจำเป็นจะต้องย้ายขั้วนะครับ เพื่อทำการเขียนนะครับ สุขภาพแบตลงไปนะครับ หรือค่า หรือว่าเบต้าแบตนั่นเองนะฮะ อันนี้เดี๋ยวผมเอาออกให้ดูก่อนนะฮะ
คนซื้อนะเอามาฝาก
ไป
พี่ออ
เนาะ เดี๋ยวไปว่าขี่อะไรเนาะ
เจ้าคือบ่รอดู
อืม หัวแรงจะไม่ค่อยร้อนนะครับ พอดีปิดไปเพิ่งเปิดนะ อ่า เวลาใช้งานนะครับ อ่า ดูความแตกต่างนะครับ ความแตกต่างของเนื้อตะกั่วนะครับ อ่า เนื้อตะกั่วนะครับ เวลาเรานะครับ จี้ลงตรงนี้นะครับ ตะกั่วมันจะไม่ค่อยติดตรงนี้นะฮะ นะ เห็นไหมครับ เนื้อตะกั่วมันจะมาติดกับตรงนี้เห็นไหมครับ มันจะเป็นเงิน เป็นเงิน เป็นเงาเงาค่อนข้างเยอะกว่านะครับ นะฮะ ปกติเราจะไล่ไม่ติดนะครับ เห็นไหมครับ ตะกั่วตรงนี้มันจะติดตรงนี้ค่อนข้างดีกว่า เห็นไหมครับ อ่ะ เดี๋ยวให้ลงซูมลงชัดๆนะครับ มันจะติดเนื้อตรงนี้นะครับ เวลาเราใช้ตะกั่วปกติมันจะไม่ติดนะครับ ตรงนี้นะฮะ ถ้าเราไม่ขูดก่อนมันจะไม่ติดเห็นไหมฮะ เนื้อตะกั่วตัวนี้มันจะดีกว่านะครับ อันนี้ผมทำการ test แล้ว ถ้า test แล้วไม่ดีผมจะไม่เอามาขายนะครับ อ่า ผมทำการ test เรียบร้อยแล้วนะครับ ถึงได้เอามารีวิวให้ทุกคนได้ดูนะครับ นะครับ ทำไมมันแพงนะครับ มันแพงเพราะว่ามันมีเนื้อเงินนะครับ เนื้อเงินมันจะดีกว่าในการย้ายนะครับ ปกติเราใช้ตะกั่วตรง ตรงนี้ก็ได้นะครับ เห็นไหมครับ มันจะติดง่ายกว่านะครับ เนี่ย อย่างเงี้ย มันจะติดง่ายกว่า เวลาบัดจีลงไปตรงเนี้ย มันจะค่อนข้างดีกว่านะครับ ตรงนี้นะครับ มันจะดีกว่านะครับ เนี่ยครับ เวลาบัดจีลงไป อันนี้ผมบัดจีไม่ได้นะครับ เพราะมันผิดขั้วนะครับ มันจะช็อตนะฮะ นะครับ มันจะบัดจีตรงนี้ติดกว่า ปกติถ้าเป็นนะครับ เอ่อ โลตรงนี้นะ มันจะไม่ติดนะครับ อันนี้ผมสั่งมาเพื่อย้ายทำการย้ายคู่ iPhone โดยตรงนะครับ ตะกั่วตรงนี้นะครับ ตะกั่วเนื้อเงินนะครับ ก็สั่งได้ที่ผมนะครับ มีจำนวนจำกัดนะครับ ก็ฝากไว้นะครับ ในการย้ายขั้วนะครับ ตะกั่วในการย้ายขั้วนะครับ ขอบคุณครับ